นโยบายพี่วาดฝันครับไอพี่ธรพี่ธรมองเป้าใหญ่สาม สี่ ห้าแต่พี่ธรไม่มองจุดเล็กที่สุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ฐานมันก็เลยกวงสิครับพี่ธรกูไม่แปลกใจเลยที่ไม่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ตุลาแม่งมันก็เริ่มจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วแล้วถ้าถามกูนะครับว่ากูอยู่สีไหนนะครับกูอยู่ทุกสีสีไหนชนะกูก็อยู่สีนั่นแหละเมื่อประมาณสิบปีแล้วกูก็จำไม่ได้นานแล้วกูขึ้นเวทีเสื้อแดงกูก็มองว่าเสื้อแดงแก้ปัญหายาเสพติดผลักดันเม็ดเงินสีเทาขึ้นสู่รัฐบาลปีสองปีสามปีมานี้กูก็ขึ้นเวทีสีส้มกูก็ชอบนโยบายขายฝันกูมองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งปัจจุบันนี้เทคโนโลยีบล็อกเชนก็สามารถที่จะทำนโยบายต่างๆของมึงได้หมดแล้วครับพี่ธรแต่มาวันนี้ผมขอพูดในฐานะสมาชิกพรรคอนาคตใหม่แบบตลอดชีพถูกต้องตามกฎหมายปัจจุบันนี้กูไม่รู้ถูกยุบแล้วไม่รู้ว่ากูต้องอยู่ตรงไหนตรงนี้กูไม่รู้พี่ธรโตมาในเป้าใหญ่คุยกันในเรื่องเงินล้านผมโตมาในท้ายซอยมียาบ้าสี่แยกหน้ามีกะหรี่ผมต้องหาเงินห้าบาทสิบบาทเล่นปั่นแปะเพื่อจะหาเงินซื้อยาสูบผมอยากจะถามพี่ธรสองข้อนะครับ หนึ่ง ตอนนี้เลยผมจะไว้ใจพี่ธรได้อย่างไรผมจะไว้ใจทีมคณะอนาคตใหม่ได้อย่างไรในเมื่อสสที่พี่ธรควบคุมอยู่มันยังตะบะแตกพี่จะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับไปยืนถ่ายรูปอุดมการณ์กันโอ้ยรักประชาธิปไตยถ่ายรูปเฮฮาพี่จะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับข้อสองครับพี่จะบอกนักศึกษาอย่างไรครับในการชุมนุมประท้วงซึ่งผมมองดูแล้วว่ามันมีโอกาสจะบานปลายซึ่งพี่พูดเองไม่ใช่เหรอครับว่าจะไม่ให้ใครเสียเลือดเสียเนื้อนักศึกษาเขารู้เท่าไม่ถึงการสสพรรคพี่เองยังคุมไม่อยู่ แล้วภาษาอะไรกับนักศึกษานอกสภาเหรอครับพี่ธรครับพี่ธรครับแพ้ก็คือแพ้ครับพี่ธรครับถ้าพี่บอกว่าพี่มองเกมการเมืองแบบสร้างสรรค์เอาเหมือนเกมกีฬาเลยไหมครับเราแพ้เราก็แพ้ต่อไปเราก็ไปเตรียมทีมใหม่หาจังหวะมาแข่งขันใหม่หาจังหวะมาเอาชนะด้วยวิธีใหม่พี่จะปล่อยให้นักศึกษาออกมาแบบนี้เหรอครับก็พี่บอกเองนี่ปัจจุบันนี้เป็นไงครับวีรบุรุษได้รับความยุติธรรมหรือยังครับผมรู้นะครับพี่ธรพี่ธรยอมติดคุกยอมตายแทนประชาชนได้ผมสัมผัสได้ครับผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับพี่ธรครับผมก็ยอมเสียสละติดคุกหรือตายแทนครอบครัวหรือคนที่คนที่ผมรักได้ไม่งั้นผมไม่ผมไม่ออกมาปล่อยให้คนเขาด่าผมเสียเสียหายถึงแม่ถึงลูกเต้าผมหรอกครับพี่ธรนโยบายพี่มันวาดฝันผมจะพูดถึงตอนนี้นาทีนี้ปัจจุบันนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าผมมีเงินสามสิบบาทเนี่ยผมจะกินข้าวอิ่มไหมผมออกไปสังคมข้างนอกเนี่ยผมจะปลอดภัยไหมจะมีใครเมายาบ้ามาไล่ยิงผมไหมผมไม่ได้อยากเป็นใหญ่เป็นโตนะครับผมอยากอาศัยอยู่ในสังคมของผมตื่นเช้ามาใช้ชีวิตมีความสุขไม่ต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคมพี่ธรว่า ตราบใดที่ยังไม่มีเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าไปในสภาเข้าไปในระบบองค์กรต่างๆพี่ธรว่าสสคนไหนเข้าไปหรือแม้กระทั่งพรรคสสของพี่ธรเองที่อ้างอุดมการณ์เนี่ยพี่ธรว่ามันจะโกงกินมันจะแดกหายเหี้ยอะไรกันไหมวะก็ในเมื่อเรายังตรวจสอบเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกูว่าใครเข้าไปมันก็เหมือนเดิมครับพี่ธรหรือนะครับสมมุติว่านโยบายของพี่ธรเนี่ยสำเร็จแก้ได้ทุกอย่างตามที่นโยบายของพรรคเขียนออกมาเลยพี่ธรว่ามันต้องใช้เวลาอีกกี่ปีครับมันถึงจะสำเร็จผมว่าผมกับพี่ตายหาไปแล้วเกิดใหม่แม่งมันอาจจะยังไม่สำเร็จเลยแต่ถ้าเป็นผมนะครับผมไม่ขอเกิดหรอกผมอยากดับไปเลยผมไม่อยากเกิดแล้วผมผมเบื่อสรุปนะครับถ้าผมจะเสนอวิธีแก้ปัญหาตอนนี้นะครับเวลาอภิปรายนะครับใครจะควยตู่ใครจะคุณตู่ใครจะควยอะไรก็ช่างแม่มันไม่มันไม่มีเหี้ยมันไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรครับเราเสนอนโยบายผลักดันการศึกษาผลักดันพัฒนาครูไล่ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมไล่ขึ้นไปให้เขามีความรู้ในหลายๆด้านพอมหาวิทยาลัยก็จบมาก็ผลักดันให้ปอตรีเนี่ยมีงานทำปัจจุบันนี้เหี้ยยังไม่มีงานทำเลยมานั่งเห่าหอนกันอยู่ใน เฟซบุ๊ก นี่ไงแล้วพอใครไม่มีงานทำก็สถาบันฝึกอาชีพให้เขาเปิดมุมมองใหม่ๆให้เขาเห็นความรู้ใหม่ๆเขาจะได้รู้ว่าถ้าเขามีความรู้ใหม่เขาก็จะมีรายได้เข้ามาพอมีรายได้มีเงินมีอะไรเข้ามาเขาก็จะไปดูแลพ่อแม่เขาได้ก็ไม่ต้องมาเบียดเบียนใครในสังคมแล้วก็แฟลชม็อบเป็นไปได้นะผมก็อยากจะบอกน้องๆว่าให้พี่เนี่ยบอกน้องๆว่าเฮ้ยมึงไปได้มันเป็นสิทธิเสรีภาพที่แสดงออกทางประชาธิปไตยที่พวกมึงโหยหาความยุติธรรมนั่นแหละแต่ให้มึงยืนอยู่ข้างหลังนะถ้ามึงเจอเอะอะที่อะไรที่มันสถานการณ์ไม่ดีให้มึงรีบกลับกูรู้พวกมึงห้าวใจมึงกำลังห้าวใจมึงพร้อมตายแต่พอแม่งมีผลกระทบเกิดมาพวกมึงตายไปไม่มีใครเขาสนใจหรอกพ่อแม่มึงก็สบายแต่ถ้าพวกมึงแขนขาดขาขาดพ่อแม่มึงหาเช้ากินค่ำก็ยากอยู่แล้วยังต้องมาเลี้ยงดูมึงมันยังต้องมาเลี้ยงดูมึงกับพวกรู้เท่าไม่ถึงการให้เขาเหนื่อยต่อเป็นสองเท่าเหรอวะพี่ธรจะเอาแบบนี้เหรอครับพี่ธรพี่ภูมิใจเหรอครับที่จะส่งนักศึกษาห้าวเป้งออกไปเผชิญโลกภายนอกแม่งไม่รู้แม่งทั้งปืนปืนทั้งระเบิดทั้งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่องพ่อแม่เขาหวังให้เรียนหนังสือโตขึ้นได้เรียนหนังสือถูกฝังความคิดมาแบบนี้แต่เขาไม่ยังเขายังไม่รู้หรอกว่าคุณจ่ายค่าเทอมคุณขายควายขายนาไปเรียนหนังสือจบออกมาแม่งก็เป็นทาสของระบบเงินที่ส่งเสียเรียนขายที่ขายทางมาแม่งหมดไปยังไม่มีปัญญาเลยแล้วก็มาเอาเงินเดือนพ่อแม่เขายังไม่รู้ตรงนั้นหรอกครับพี่จะให้เด็กมาตายเพื่อประชาธิปไตยจอมปลอมที่เรายังจับต้องไม่ได้เหรอครับพี่ธรครับด้วยรักและเคารพนะครับคิดถึงคนที่อยู่ดูไบเคารพพี่ธรแล้วก็เป็นห่วงลุงตู่ครับสวัสดีครับ